อะไร
โอเค สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องมดแดง
สวัสดีครับ กับอะไรฮะ หมด
LPG Channel ครับ
ครับ แล้วก็ ครับตอนนี้
วันนี้
เราทำเรื่องอะไรฮะวันนี้
เรากินปลาทูน่าปลาทูน่าราดอะไรก็ได้ครับ
ปลาทูน่าย่างราดพริก
<laughs> ย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
ราด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ดูน่ากินมาก
ปลาทูน่าครับ
ตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวเบิ่มเทิมเลยครับ
ไหนยกหน่อยสิ <laughs> มองไม่เห็น
ตัวเบิ่มเทิมอ้าว
เอ้ย
เฮียเลย <laughs>
<laughs> เออ
มาพี่น้องมากินน้ำกันนะครับ
กินด้วยกันครับ ปลาทูน่าย่างครับ
จึงไหนเบิ่งนะครับฝากกดติดตามช่องมดแดง LPG Channel นั่นด้วยนะครับเลยกดถูกใจกด
อร่อยไหมพี่กินดูดิ
กระดิ่ง
พี่ลองกินดู
แซ่บเลยครับแซ่บ
ย่างสุกอย่างนี้
ซุปครับซุป
สุกวันนี้วันพฤหัสใช่ไหม สุกได้ไง
ใช่ครับแมน
<laughs>
กินกับวันศุกร์แม่นนะครับเนี่ย
ปลาทูน่าหรือปลาโอเนี่ย
ปลาทูน่าครับ
<laughs> แม่ค้าบอกใช่ไหม
ครับผม
ไม่เคยทำอะไรเองทุกอย่างเลยใช่ไหม
บ่ว่างครับบ่ว่างครับ
อ่า
บ่ว่าง
อ๋อทำเองเนี่ยวันนั้นทำหมูย่างเองทำเอง
นะครับ เพิ่งเลิกงานมา
นี่ครับ ปลาทูน่าครับ
ครับ
เนื้อปลาทูน่า ย่าง
แซ่บนะครับ
ราด อะไรวะ
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> ลืมตลอด
มาครับกินน้ำกัน ผมบ่ถนัดใส่ช้อนผมใส่นี่ครับ ครับ
ของนี่ห้ามขาดนะครับผัก มะระขี้นก ขาดไม่ได้เลยครับ
ครับ มาพี่น้องกินกันครับ กินปลาทู น่าย่างตัวง่ายๆเลยครับ
เรากินที่ไหนเนี่ย
อยู่ริมแม่น้ำตานีครับนี่มันตานีบรรยากาศ ดีมากครับลมเย็นๆนะครับ ลมก็แห้งๆนะครับผม ครับ
แม่น้ำแบบนี้ครับ
บรรยากาศก็ดีครับ ลมเย็นๆ
อย่างรู้เลยครับ <coughs> มีผักอะไรบ้างอันนี้
มีแตงกวามะระขี้นกมะเขือ
มะเขือม่วง
ครับแล้วก็มะเขือตอร์ปิโดนะครับที่ใช้ยามะเขือตอร์ปิโดนะ
<laughs> ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดครับตอร์ปิโด
<laughs>
นี่คือ
ขอโทษด้วยพี่น้องผม
มะเขือตอร์ปิโดครับ
<coughs> บ่ถนัด <coughs> ใช้ช้อน นี่ครับ น้ำจิ้ม แซ่บครับ มะระขี้นกกับหน่วยบักใหญ่ครับ
พี่มดแดงกินหัวผมกินหางนะครับ
ปลาทูน่าตัวบักใหญ่ครับ วันปลาฉลามครับ
ถ้าวันเราจะกินปลาฉลามเนาะ
<laughs> ไงพี่อร่อยไหม
อร่อยครับ เดี๋ยวสักวันเราจะกินปลาวาฬปลาโลมากินได้ไหมวะ
ครับ ไม่รู้ครับ
โดนจับตายเลย
ใช้กันจิ้มซีฟู้ดครับ แซ่บดีครับ
มะเขือ
ปลาตัวบักง่ายเองครับ บ่ได้เฮ็ดเองครับบ่มีเวลา เพิ่งเลิกงาน
คนเพิ่งเลิกงานนะครับ
ตัวบักใหญ่ก็แซ่บครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
กล้องอย่าหล่นนะ โอเค ปลาทูน่า
มาครับพี่น้องมากินน้ำกันนะครับกินน้ำกันครับ
มากินด้วยกันนะครับ
กินกันแซ่บๆเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ รสชาติดีมาก
กินข้าวเหมือนใหญ่ๆครับเนี่ย
กินเยอะๆพี่ ใช่ปลาทูน่าเหรอครับพี่
ครับ
เชื่อไหมคะ
ครับ
ว่างั้น ถ้าแม่ค้าบอกว่าปลา อะไรวะ
หรือกลาง
<laughs>
จะข้อน
แม่ค้าบอกปลาอะไรก็รู้หมด เชื่อหมดครับ
ครับ
<laughs> นี่ครับ ทูน่าครับ
มาพี่น้องกินด้วยกันแซ่บๆเลย ห่างหายไปหลายมื้อ บ่ค่อยมีเวลาครับ เฮ็ดงานเฮ็ดงานมากินนำกันนะครับ บรรยากาศดีดีครับร่มเย็นๆ
ครับ นั่น มาด้วยด้วยนะ
<laughs> มีแขกรับเชิญมีแขกรับเชิญ
มาแจมนะ ไม่เอาไม่เอา
แขกรับเชิญแขกรับเชิญครับ
<laughs>
มีแขกรับเชิญมาพร้อม เอาพี่ลงเราเลยครับ
จัดเลยครับ
จัดไปอย่าให้เสียครับอย่าไปให้เสีย
จัดเลยครับพี่ เยอะมากนะ
ครับ
รู้สึกว่าตั้งแต่ทำรายการมานี่รู้สึกน้ำหนักผมจะขึ้นนะ
อืม อืมครับ
จากขึ้นอยู่แล้วก็ขึ้นอีก ขึ้นแล้วขึ้นอีก ไม่ยอมลง
ขึ้นไปไหนครับ
ไม่รู้
สมาระกิโนครับ
อืม
ตามด้วยผักสลัด
ผักกาดขาวเอ้ยผักกาดหอม
บ้านผมเอิ้นผักสลัดครับ
ครับ <coughs> ผมไม่กินแตงกวาครับ <laughs> ไม่กินครับไม่ชอบครับไม่ชอบแตงกวาครับ
ทำไมครับ มันต้องมีสาเหตุครับยังบ่กินต้องมี
ผมไม่ชอบครับ <laughs> ไม่ชอบคำเดียวครับ ผมชอบมะระขี้นกครับ มะระขี้นกมันขมก็เลยชอบกินครับเพราะมันขมครับ มะระแก่
มาพี่น้องกินกันครับมากินครับบรรยากาศดีดีครับลมโชยๆมากครับ
มะระสุกครับ
ลมเย็นๆ
เป็นเม็ดแล้วครับมะระสุกครับ กินได้ปะ บีบเม็ดออก กินแต่เปลือกมันก็ได้
อืมครับ
เอาเม็ดออกไป
ครับน่ากินไหมครับ อืม แซ่บ แซ่บอีหลีครับ
จะปลูกมะระขี้นกไว้ตรงนี้นะ
ปลาทูน่าราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แซ่บเลยครับ อ่ะกินเยอะกินเยอะ
ขาดอะไรไปขาด กระเทียม
อืมอืมแม่นๆครับ
ผักชีต้นหอม
ครับ เนี่ยผักไม่ใช่ครับหาบ่ทัน
ไม่พี่ไม่ซื้อมา
หาบ่ทันครับ <laughs> หาไม่ทัน
ครับ
โอ้แซ่บอีหลีครับ ครับ ทูน่าราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ ทูน่า ราด ทูน่าย่าง
ครับ
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ครับ ซีฟู้ดแปลว่า
อาหารทะเล
อาหารทะเลครับ ไม่ใช่น้ำจิ้มปลาทูน่าหรอครับ <laughs> มึนแล้วครับ
จั่งใดเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามช่องมดแดง LPG นำเด้อครับเด้อ
ครับผม
channel อุ๊ยบรรยากาศก็ดีครับเนี่ยลมโชยๆมากเลยครับลมเย็นๆเลย
ลมพัดเย็นสบายมากครับ
ครับตอนเย็นๆที่ยะลา
บรรยากาศดีครับยะลาครับ
ริมแม่น้ำปัตตานี
ท่านที่เดินทางมายะลาแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ
อืมครับอืม
ริมแม่น้ำปัตตานีนะฮะ สวยงามมากครับตรงนี้บริเวณนี้นะ
ครับ
ที่อื่นผมไม่รู้ผมมาตรงนี้นานแล้วก็โอเค พื้นที่ดีมาก โอเคครับคลิปวันนี้ เราขอจบไว้แค่เพียงนี้ก่อนเนาะ
อืมครับๆเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ก็จั่งใดก็ฝากช่องมดแดง
คลิปหน้า
PG Channel นำเด้อครับเด้อฝากกดติดตามนำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่กดที่เบิ่งเรานำนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ